สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจ้าสามแสบร้องลั่นเลยนะคะ หิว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  นี่ทุกคนหิวหิวหิว อืมเอาเอาไปละ ไปกินกับพลอยนู่นนะ ดู มันเริ่มอ้วนแล้วนะทุกคน
อย่าเพิ่ง
ต้องจับไปนะ เดี๋ยวมันนั่น เดี๋ยวมันคว่ำดูดูพลอยพลอยพลอย
ได้
ก็เห็นนมหยุดแล้วไง
จะถือให้แม่แบบนี้ อันนี้ นี่นี่
เดี๋ยวมันคว่ำมะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ นี่นี่ เอาอยู่พี่อันนี้
ไม่เห็นโอ้ย ต้องจับด้วย หันหน้ามันไปนู่นหันเอาหันหันตูดมันไปทางพลอยนู่น เออ นี่เห็นไหมมันหิว
เดี๋ยวไป
นี่ดูเจ้าตัวนี้เด่นมาก
หาง
หางกินด้วย คอนเทลด้วย
อันนี้หาง อันนี้หางเล็ก
หางกินด้วยนั่งนั่ง
อันนี้หางใหญ่
หาง
พ่อบอกว่า แล้วมันจะมีหางหาง อะไรนะ
หางเกิดมาอีกไหม
แกว่งยุงไหมมันไม่เกิดแล้วลูกเพราะว่ามันเป็นพันธุ์แบบนี้อยู่มันมันมาแบบนี้แต่เกิดเลยนะ เนี่ย
เราชอบมีแต่หมาหางกุดอะ
นี่ดูดิ
มันชอบหูบลงเลย
เห็นไหมเนี่ยเราจับมันมันจะกระเดียมนะพ่อย
นั่ง เราจะเอ็ดนะกินนมด้วย
มันอิ่มไหมนะ
อืมเทอีกโอ้ยมันคว่ำไปแล้ว
โอ้ยหมานี่
เฮ้ยเอ้ย โอ้ยเอาหมดแล้วแป๊บเดียวเลยพ่อย
ตัวนี้
ขนาดเมื่อเช้าเนี่ยให้ข้าวแล้วนะ
ตัวนี้มันมีเห็บป้าพี
มีเห็บเหรอเอาเอามันเลย
ใช่หนูเอาออกไปแล้วสองตัว
โอ้
เร็วจริง
ต้องมองแล้วจะต้องดูคอยดูให้มันแล้ว มันมีเห็บด้วยนะพ่อย
ในตีน
อย่าเพิ่ง
เจออะไรตีน
เดี๋ยว เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนเฮ้ย
จับมาออกเลย เออเทเทเออจับไว้จับไว้ เดี๋ยวมันก็ทำคว่ำอ่ะ
นะเธอมาจีเลยป้าเธอมาจีเลย
ระวังเอ้ยเฮ้ยอย่าเหยียบเหยียบเอาถอยออกมาอืม
ตัวนี้โก
มันชอบเหยียบถ้วยอ่ะ อ้วนกว่าเพื่อนเลย
โอ้
นี่เจ้าดูนี้
อ้าย
โอ้ยห้าไปปุ่มไม่เผื่อได้ตีนนะ
มันอ้วนละท้องอ่ะท้องอะแตะ
หนูจะอาบนมไม่ได้นะ
อืมดูดู
ผู้อันนี้เพชรแห่งผู้ แห่งฟลู
อืม
หาหูไปโบกลางแล้ว
ดู
ตอนนั้นเริ่มอิ่มแล้วละมั้งนะเห็นมันกินน้อยๆ
อืม เริ่มแล้ว
อันนี้เด้อก็วัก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 อยู่
อืมเริ่มอิ่มแล้วเพราะกล่องที่สอง
ตัวตัวนี้ก็คือหมีกินเลยอร่อย
มันอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว
ให้ละ
มันก็เฉยอ่ะ
แต่ไม่ยังกินอีมันเยอะนะ
อืม แต่ต้องเอาเก็บขึ้นไป
เอามันให้
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เดินไปมามาทำคว่ำ
ก็ไม่ได้กินอีก
อืม
ตัวเนี้ยบ้า
อ่ะอิ่มแล้ว
ฮะตัวแม่ยิงบ่
อิ่มแล้วเหรอ
ตัวนี้มัน
ตัวแม่ยิงบ่นั่นนะแม่
หึ
ตัวแม่ยิงบ่
จักเบิ่งดู
อันนี้ตัวผู้
อืม
ทองบิ่งไป
เออ กินก็มีกินเลย
เอือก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 อยู่อันนี้แล้ว
อืม แม่ว่าเจ้าตัวนี้เราเราเรียกโกโก้ดีไหม เจ้าหางกินเนี่ย
เพราะว่าสีมันดำกว่าดำมาก
อืม เจ้าโกโก้
อันนี้โซ
เบานี่
อันนี้โซดา
โซดา สีขาวๆตัวนี้
อันนี้
อะไรนะ
เบานี่เหรอ
กาแฟเหรอ
เอ๊ะ
กาแฟ
<laughs> โกโก้ โซดา
กาแฟ
กาแฟ
กาแฟ <laughs> โอ้ย
โกโก้ครับเว้ย
พอหรือยัง ถ้าพอเอาตีนออกมา
มันอิ่มแล้ว อืม
มาเก็บมานะ
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่มันว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอ่ะเริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว
มา เก็บไว้เด้อ
<laughs> จัดให้เด็กๆเลยนะมื้อเที่ยงนี้ทุกคน ทำบักฮุง
ใส่หม้อให้หน่อย
หืม ปิดถังย่างไปปิดถัง อืมแล้วเอามาพี่ตักไข่ออกเลย
ได้ ไข่แตกหมดแล้ว
ไม่ต้องไอเพนแห้งก็ได้เนาะ ไม่ต้องไอเพนแห้งก็ได้เนาะ
เอ๊ะไม่ค่อยดี
เพราะว่าถ้าเผ็ดแรงมันจะ
ถ้าทำเผ็ดแรงเพื่อนจะกินไม่ได้
อืม
แตกเลยอะแม่
<coughs> ถ้าก็มีเป็นเพอ พอแล้ว แต่นานแล้วไม่ได้ตำนะไม่รู้จะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยเหมือนเดิม
อ่ะ ล้าละหมด โอ้ย พอก่อน เอ้าจองไม่เด็ก
ล้างหน้าอยู่นั่น
อืม
ว้าว หนูอยากคลุก
เยี่ยมเบิ่งดูเยี่ยมมากองนะ
หนึ่งนาที
อ่ะพอเราคุกวะคุกเลยอ่ะ อ่ะถ้าจะคุกก็คุกเลย
หนูอยาก
อ่ะ ว่าเดี๋ยวหนูจัดเองว่าสัน ก็ขาดเม็ดกระถินนะอ้วนเนาะ
ใช่
หน้านี้ไม่มีเม็ดกระถินเลย ถ้ามีเม็ดกระถินสุดยอดเลยนะ ว้าว นานแล้วไม่ได้กินส้มตำ
หอมมาก
อร่อยหรือยัง มันยังไม่พอเวลาหรือเปล่าดูสิ ว่าไง
ได้พิมพ์
โอ้สีสันน่าทานแล้ว อืม โอเคแล้วมั้ง
อ่ะ
ชิม นี่ทุกคน เมนูส้มตำต้มไข่เหมือนเดิม เอาข้าวก็เปิดเลยลูกนะ ติบข้าวนะ
มือไก่พร้อม
พร้อมขยับไปแน่
อันนี้
บอกไป
ข้าวนี่กินไข่ต้ม ต้มไข่ครับ ตำมะฮุ่ง
แม่ไม่
แอบถ่าย <laughs> ตอนเอ้าเฮ้ย <laughs> แอบถ่ายก็ได้ยินเหรอฮะ โอ้โห
ตอนนี้มีอะไร
กิน กินอิ่มแล้วหลับสบายเลย เจ้ยอยู่ เป็นหนาเป็นหนา อืมไม่สนใจใคร หลับสบายเลยอิ่มแล้ว
แล้วข้างบน
อืม
ที่สอง
ตอนนี้ทุกคนมาดูผลงาน เกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับ แซ่บหลาย อืมผู้ดีแซ่บเนาะมันมีเผ็ดแห้งเนาะ อืมผู้ดีแซ่บเลย
ท่านกินไม่แซ่บ
แห้งกินแห้งแซ่บ <laughs> มันหมดเด้พอดีเล่มเส้นมัน เออ ถ้าตำแบบนี้พอดีถ้าตำเยอะเกินไปก็ไม่อร่อย อ่ะโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ อิ่มแล้วหลับสบายเลยทุกคน